สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็จะมาแจ้งข่าวนะครับ กรณีที่สภาผู้แทนราษฎรนะครับ มีมติเห็นชอบแก้ไขร่างพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ ประเด็นที่มีการแก้ไขกฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับ อยู่ที่มาตรา 34 ครับ เดิมทีมาตรา 34 นี้ก็เขียนระบุไว้ไม่ให้ข้าราชการการเมือง สส สมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น หรือเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐนะครับ เข้าไปช่วยเหลือการหาเสียงนะครับของผู้สมัครสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ กรณีนี้นะครับก็นำเข้าไปสู่การเสนอแก้ไขแล้วก็สภาผู้แทนราษฎรก็มีมตินะครับให้มีการแก้ไขนะครับ ซึ่งในร่างนะครับก็ได้บัญญัติให้ยกเลิกนะครับยกเลิกมาตรา 34 แล้วก็เขียนใหม่ขึ้นมานะครับ มาดูข้อความของมาตรา 34 นะครับ มาตรา 34 ที่แก้ไขใหม่นะครับ เขียนว่าข้าราชการการเมือง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกสภาท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่น หรือเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐอาจช่วยผู้สมัครในการหาเสียงเลือกตั้งได้ วรรค 2ครับ ในกรณีปรากฏข้อเท็จจริงว่าข้าราชการการเมือง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภา สมาชิกสภาท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่น หรือเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐกระทำการใดๆโดยมิชอบด้วยหน้าที่และอำนาจอันเป็นการกลั่นแกล้งผู้สมัครใดให้คณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือกรรมการการเลือกตั้ง หรือผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัด หรือคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่คณะกรรมการการเลือกตั้งมอบหมายมีหน้าที่สั่งให้ยุติหรือระงับการกระทำนั้นได้ วรรค 3ครับ ให้กรรมการการเลือกตั้งที่พบเห็นการกระทำตามวรรค 2มีอำนาจสั่งให้ระงับการกระทำนั้นได้แล้วรายงานให้คณะกรรมการการเลือกตั้งทราบ ซึ่งร่างมาตรา 34 นี้นะครับก็ผ่านความเห็นชอบของสภาผู้แทนราษฎรเรียบร้อยแล้วขณะนี้อยู่ที่วุฒิสภานะครับ ก็ต้องดูว่าวุฒิสภานั้นจะมีมติที่ประชุมว่าอย่างไร ถ้ามีมตินะครับให้มีการแก้ไขก็คงต้องประกาศเป็นกฎหมายใช้ต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ไว้พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ